สวัสดีครับ ก่อนหน้านี้ผมเคยรีวิวแนะนำพัดลมระบายความร้อนให้กับ iPhone และ Android ซึ่งทำงานด้วยแผ่นระบายความร้อนที่เย็นเร็วสุดๆในไม่กี่วินาที แต่ก็มีเพื่อนๆหลายคนที่เป็นห่วงเรื่องความชื้นที่อาจจะเกิดขึ้นภายในตัวเครื่อง เป็นห่วงว่าเครื่องจะมีปัญหาในระยะยาวหรือไม่ ซึ่งหลังจากที่ผมใช้งานมาจะครบปีแล้วก็ยังไม่เจอปัญหาอะไรนะครับ แต่ปัญหาสำคัญก็คือ ตัวพัดลมที่รีวิวไปนั้น ออกแบบมาโดยมีแขนยึดกับตัวสมาร์ทโฟน ซึ่งปรับขนาดได้ แต่ก็ไม่รองรับสมาร์ทโฟนที่มีขนาดใหญ่เกินไป หรือเล็กเกินไปทำให้ไม่สามารถยึดได้ ไม่สามารถใช้งานได้ รวมถึงไม่สามารถใช้งานกับแท็บเล็ต เช่น iPad หรือ iPad Pro ได้ครับ เพราะแขนยึดมีขนาดที่จำกัด ไม่สามารถยืดได้เท่ากับขนาดของตัว iPad ครับ แต่วันนี้ปัญหาสำคัญทั้งสองข้อจะหมดไป เพราะผมมีพัดลมระบายความร้อนอีกรุ่น ที่แก้ไขปัญหาทั้งเรื่องความชื้นและขนาดตัวเครื่องที่รองรับมาแนะนำครับ มีไฟ LED ในการใช้งานสีสันหลากสีสวยงามครับ ไม่เพียงเท่านั้นยังมาพร้อมกับปุ่มสำหรับเปิดปิดได้ ไม่จำเป็นต้องเปิดเอาไว้ตลอดเวลา ปรับความแรงพัดลมได้ถึง 3 ระดับ ที่สำคัญมีแบตเตอรี่ในตัวด้วยครับ ทำงานแบบไร้สายได้ เวลาใช้งานไม่มีสายเกะกะให้ยุ่งยาก แถมยังมีราคาประหยัดสุดคุ้ม แค่100 กว่าบาทเท่านั้นกับ Memo FL01 ที่เพื่อนๆต้องมีไว้คู่เครื่องกันเลยครับ เราไปดูที่ตัวกล่องกันก่อน ตัวกล่องมีขนาดกระทัดรัด ออกแบบมาในโทนสีดำเข้ม ด้านหน้ามีรูปตัวเครื่องน่าใช้ แม้ว่ารอบๆกล่องจะมีข้อความเป็นภาษาจีนทั้งหมดก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เพราะใช้งานง่ายมากๆ ไม่ต้องมีคู่มืออะไรเลยครับสำหรับด้านหลังจะเป็นข้อมูลคร่าวๆเกี่ยวกับตัวอุปกรณ์และการใช้งาน ตัวกล่องบุบนิดหน่อยจากการขนส่งนะครับ แต่อุปกรณ์ยังใช้งานได้ดี เราไปแกะกล่องแล้วไปดูข้างในกันเลยครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ให้หน่อยนะครับ ผมจะได้ทราบและทำคลิปแบบนี้บ่อยๆ และอย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆในทุกวันด้วยครับ ภายในกล่องจะมีตัวพัดลมขนาดเล็ก น้ำหนักเบา พกพาสะดวกมากๆ พร้อมสายชาร์จแบบไมโคร USB เราไปดูที่ตัวพัดลมกันครับ ตัวพัดลมผลิตจากพลาสติกสีดำคุณภาพดี ตัวพัดลมมีความสูง 3.2 นิ้ว และกว้าง 2.3 นิ้ว ดีไซน์มาสวยน่าใช้เลยครับ ด้านหน้าจะมีช่องสำหรับพัดลมดูดอากาศเข้าไป พร้อมปุ่มเปิดและปิดการทำงาน และปรับระดับความแรงพัดลมได้ถึง 3 ระดับ เมื่อพลิกไปดูด้านหลัง จะมีจุกยางสำหรับยึดติด ซึ่งจุกยางนี่เองครับทำให้เราสามารถนำพัดลมนี้ไปใช้กับสมาร์ทโฟนทุกรุ่นทุกยี่ห้อ ทั้ง iPhone Android รวมถึงแท็บเล็ตอีกด้วยครับ เพราะไม่มีข้อจำกัดเรื่องแขนยึดขนาดไม่พอดีอีกต่อไป ด้วยจุกยางนี้เราสามารถแปะยึดเข้าที่ด้านหลังของ iPhone หรือ iPad หรือ Android ได้ทันที ระบายความร้อนได้ง่ายๆ ด้วยลมที่เป่าเข้าไปที่ด้านหลังของตัวเครื่องครับ และด้วยการออกแบบเป็นจุกยางนี้มีข้อดีคือ เราสามารถแปะไปยังตำแหน่งที่ต้องการได้เลยครับ ตำแหน่งตรงไหนที่ร้อนก็สามารถแปะเข้าไปได้เลยครับ จะแปะแนวตั้งหรือแนวนอนก็ทำได้สะดวกและยืดหยุ่นสุดๆ สำหรับแขนจับตรงนี้เป็นอุปกรณ์เสริมที่ออกแบบเพิ่มเข้ามานะครับสำหรับคนที่ต้องการจับยึดเพิ่มเติมก็สามารถใช้งานได้ครับ แขนจับตรงนี้ถ้าไม่ใช้ก็สามารถถอดออกมาได้ครับ และใช้จุกยางเพื่อการยึดติดเพียงอย่างเดียวได้ วิธีการถอดก็ทำได้ง่ายๆ ด้วยการกดแขนลงมาถอดออกมาทั้งสองข้างเท่านี้ก็เรียบร้อยครับ เพราะตัวแขนจะเป็นเหมือนตะขอคล้องเอาไว้ ถ้าต้องการใส่กลับเข้าไปก็ทำได้ง่ายๆ ด้วยการคล้องห่วงของแขนยึดเข้ากับด้านล่างของจุกยาง เท่านี้ก็เรียบร้อยง่ายๆเลยครับ จุดเด่นสำคัญอีกจุดของพัดลมรุ่นนี้คือมาพร้อมกับแบตเตอรี่ในตัว 500 มิลลิแอมป์ซึ่งสามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้ง่ายๆ ผ่านพอร์ตไมโคร USB ด้านล่างครับทำให้เราสามารถใช้งานแบบไร้สายไม่มีสายเกะกะ โดยเฉพาะเวลาเล่นเกมสะดวกคล่องตัวมากๆเลยครับสำหรับพัดลมรุ่นนี้น้ำหนักเบามากครับ น้ำหนักชั่งเมื่อเช้าอยู่ที่ 47 กรัมเท่านั้น เบามาก ใส่กระเป๋าถือ กระเป๋ากางเกง กระเป๋าเป้ได้สบายๆ เอาละครับ เราไปดูการใช้งานพัดลมรุ่นนี้กันดีกว่า การใช้งานง่ายมากๆครับ เอาพัดลมแปะติดด้านหลังของ iPhone หรือ Android iPad หรือ iPad Pro ได้เลยครับ โดยจุกยึดแบบสูญญากาศนี้ออกแบบมาดีมาก ติดแน่นมากๆเลยครับ จะปรับตำแหน่งย้ายตำแหน่ง แนวตั้งหรือแนวนอน หรือจะเอียงซ้ายเอียงขวาไปทิศไหนก็ได้ สะดวกสุดๆ ตัวจุกยางนี้ติดแน่นจนเวลาถอด แนะนำว่าให้เพื่อนๆเลื่อนตัวพัดลมออกมาทางด้านข้าง จะถอดได้ง่ายกว่าครับ ง่ายกว่าการดึงขึ้นมาตรงๆ และยังเป็นการช่วยถนอมเนื้อยางได้อีกทางหนึ่งด้วยครับ เวลาจะใช้งานก็ง่ายๆ กดปุ่มเปิดปิด1ครั้ง พัดลมจะเริ่มหมุน พร้อมกันนั้นไฟ LED ด้านในจะเล่นสีสันต่างๆ ปรับเปลี่ยนไปโดยอัตโนมัติ การกดปุ่มอีกครั้งจะปรับความแรงพัดลมไปที่ระดับ 2 หมุนเร็วขึ้นครับ การกดปุ่มซ้ำอีกครั้งจะปรับความแรงพัดลมไปที่ระดับที่ 3 ซึ่งหมุนเร็วที่สุด เลือกปรับได้อย่างอิสระ ไม่ถูกจำกัดที่ความเร็วเดียวเท่านั้นครับ และที่ความแรงพัดลมระดับ 3 นี้ การกดปุ่มอีกครั้งจะเป็นการปิดการทำงานของตัวพัดลมครับ ซึ่งการทำงานของพัดลมนี้เสียงไม่ดังมาก ไม่รบกวนการใช้งาน ไม่รบกวนสมาธิของเราเลยครับ โดยในการทำงานนั้นอากาศจะถูกดูดเข้าไปจากด้านนอก และพัดเข้าไปที่ด้านใน โดยระบายความร้อนให้กับ iPhone iPad iPad Pro หรือ Android ของเรา พัดพาความร้อนกระจายความร้อนผ่านช่องว่างๆรอบๆตัวพัดลมครับทำให้สมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตของเรามีความร้อนลดลง อุณหภูมิลดลง แต่ถ้าเทียบการทำงานกับพัดลมที่ใช้แผ่นคอยลดความร้อนแบบนั้น ความร้อนจะลดลงอย่างรวดเร็วเลยครับ แต่สำหรับหลายๆคนที่ห่วงเรื่องความชื้นที่อาจจะเกิดขึ้นได้ การใช้พัดลมแบบนี้ไม่มีปัญหาเรื่องนั้นเลยครับ ไม่มีความชื้นเกิดขึ้นแน่ๆ ใช้งานได้อย่างสบายใจ แถมตัวพัดลมยังมีน้ำหนักเบามากๆ ไม่ได้เพิ่มน้ำหนักอะไรให้กับสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตที่เราเอาไปติดเลยครับ เราลองไปดูตัวอย่างการใช้งานกับสมาร์ทโฟนรุ่นอื่นๆ และ iPad Pro ดูครับ ช่วยระบายความร้อนได้เร็วขึ้น ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับ เราไปเริ่มกันที่ iPhone 6s Plus เพื่อนๆจะเห็นว่าใช้งานกับตัวเครื่องที่ผลิตจากอลูมิเนียมก็ติดได้แน่น ติดได้ไม่มีปัญหาเลยครับ ระบายความร้อนได้ดี ระบายความร้อนได้เร็ว ใช้งานร่วมกันได้สบายๆ จาก iPhone 6s Plus เราไปลองกับ iPhone 7 Plus กันบ้างครับ โทนสีดำของตัวเครื่องกับตัวพัดลมเข้ากันเป็นอย่างมาก จะติดแนวตั้งแนวนอนก็ติดได้แน่น ติดได้สบายๆ หายห่วงครับ ใช้งานได้ทุกมุมเล่นเกมได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนเลยครับ ถ้าตำแหน่งไหนของตัวเครื่องจับแล้วร้อนรู้สึกว่าร้อนเป็นพิเศษ ก็สามารถย้ายพัดลมไปติดที่ตำแหน่งนั้นๆได้สบายๆ เลือกตำแหน่งได้อย่างอิสระเลยครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าจุกยางติดแน่นมากๆครับ ย้ายไปแล้วก็กดติดเข้าไป พัดลมไม่หลุดง่ายๆแน่ๆครับ เราลองไปสะบัดสะบัดดูจะเห็นว่าพัดลมติดกับตัวเครื่องแน่นมากๆ หมดปัญหาหมดห่วงครับ ในการใช้งานนั้นสามารถใช้งานได้กับสมาร์ทโฟนทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ไม่จำกัดว่าจะต้องเป็น iPhone ของ Apple เท่านั้น ใช้กับยี่ห้ออื่นที่เป็น Android ก็สามารถใช้งานได้สบายๆ ติดได้แน่นไม่มีปัญหาเลยครับ เพื่อนๆจะมีสมาร์ทโฟนยี่ห้อไหน รุ่นอะไรก็สามารถใช้งานกับพัดลมรุ่นนี้ได้สบายๆ ไม่จำกัดขนาดของตัวเครื่อง ไม่จำกัดความสูง ไม่จำกัดความกว้าง แปะจุกยางเข้าไปก็ใช้งานได้เลย ระบายความร้อนให้กับโทรศัพท์มือถือ ให้กับสมาร์ทโฟนของเราได้ทันทีครับ เป็นพัดลมที่ออกแบบมาใช้งานได้คุ้มค่ามากๆ จากพัดลมเราไปลองกับอุปกรณ์ขนาดใหญ่ เช่นแท็บเล็ตบน iPad Pro กันบ้างครับ วิธีการติดก็ติดเข้าไปได้ง่ายๆเหมือนกัน จุกยางสุญญากาศก็ติดแน่นมากๆ เพื่อนๆจะเห็นว่าแข็งแรงไม่มีปัญหาเลยครับ และถึงแม้ iPad จะมีขนาดใหญ่ก็สามารถใช้งานได้ แปะติดตามตำแหน่งต่างๆ เพื่อระบายความร้อนได้ตามต้องการ ตำแหน่งตรงไหนที่ใช้งานแล้วรู้สึกว่าเครื่องร้อนก็สามารถย้ายพัดลมไปติดได้เลยครับ หมดปัญหาเรื่องขายืดแบบยืดได้ที่ทำให้เราไม่สามารถใช้งานพัดลมกับ iPad ได้อีกต่อไปครับ มีพัดลมตัวเดียวสามารถใช้งานได้ทั้งกับสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต เลือกใช้ในการระบายความร้อนได้ตามใจต้องการเลยครับ สำหรับพัดลมรุ่นนี้มาพร้อมกับแบตเตอรี่แบบชาร์จได้มีความจุ 500 มิลลิแอมป์ครับ วิธีการชาร์จก็ทำได้ง่ายๆ ผ่านพอร์ต USB ด้านล่างเลยครับ โดยในขณะที่ชาร์จจะมีไฟ LED สีแดงแสดงสถานะการชาร์จให้ทราบด้วยครับ เมื่อชาร์จเสร็จก็สามารถใช้งานได้ทันที หรือจะชาร์จพัดลมไปเปิดใช้งานไปด้วยก็ได้ครับ แต่ก็ไม่แนะนำให้ทำครับ เพราะไม่เพียงทำให้แบตเตอรี่เต็มช้า แต่ยังทำให้แบตเตอรี่เสื่อมเร็วขึ้นอีกด้วย ชาร์จแบตเตอรี่จนเต็มแล้วค่อยเอามาใช้จะดีกว่าครับ สำหรับเพื่อนๆที่ใช้งาน iPhone iPad iPad Pro หรือ Android นานๆ แบบต่อเนื่อง ทั้งการเล่นเกม การไลฟ์สดเพื่อขายสินค้า หรือเปิดคอร์สการเรียนการสอนต่างๆ ดูไลฟ์ต่างๆ ดูคลิปต่างๆ แบบต่อเนื่อง ถ้าต้องการลดความร้อนของเครื่อง ระบายความร้อนของเครื่อง หรือเพื่อให้เล่นเกมได้ลื่นขึ้น ไม่สะดุด frame rate ไม่ตก และยังป้องกันไม่ให้แบตเตอรี่เสื่อมเร็วอีกด้วย พัดลม Memo FL01 รุ่นนี้แนะนำเลยครับ ทั้งคุณภาพที่ครบเครื่อง มีแบตเตอรี่ในตัว ทำงานแบบไร้สายได้ไม่เกะกะ มีปุ่มเปิดปิด เลือกระดับความแรงของพัดลมได้ถึง 3 ระดับ น้ำหนักเบา ราคาประหยัดสุดคุ้ม ต้องมีคู่เครื่องเลยครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถดูรายละเอียดได้จากลิงก์ท้ายคลิปนี้ หรือในคำอธิบายใต้คลิปครับ ผมไม่ได้เป็นคนขายนะครับ ไม่ได้รู้จักกับทางร้าน ซื้อเอง ใช้เอง รีวิวเองครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ